อ้าวตัวละครโคอาล่าเข้ามารออะไรครับตบมือสิครับ เดี๋ยวมีคนงงตบทำไมวะแอดไปเมากัญชาอะไรมาเดี๋ยวผมบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เราน่าจะได้ว่าที่ตัวละคร อี เอ็กซ์ ตัวที่สามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเรียกว่ามาเซอร์ไพรส์เพื่อนๆกันแล้วกันนะก็เดี๋ยวเรามาขอเริ่มก่อนเนื่องจากว่าตอนนี้หลายๆคนน่าจะคิดว่าตัวที่มันจะมาคือหนวดดำอันนี้คือตัวแรกตัวที่สองซาโบะครับ คือตอนนี้หลายๆคนแม่งจ้องไปที่ซาโบะกันหมดเลยเว้ยแต่ผมบอกว่าเออไม่ใช่อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอเริ่มเลยแล้วกันนะ นิกะนั่นเองนะครับคนงงมึงมาจากไหนอีกแล้วเนี่ยเออเดี๋ยวผมมาขอตอนนี้ผมเฉลยแล้วว่าน่าจะเป็นในส่วนของนิกะอ่ะตอนนี้ผมผมแทงตัวนี้แล้วนะเพราะว่าอัปเดตณปัจจุบันเนี่ยดันมาเป็นตัวนี้เอาละเหตุผลทำไมเพราะอะไรบอกก่อนนะครับว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นการมโนรวมกับสถิติที่มันเคยทำมาก่อนหน้านี้ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกทั้งหมดเลยแล้วกันนะในคลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะตื่นเต้นพอสมควรที่ว่าเฮ้ยลูฟี่มึงจะมาเหรอเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมขอเล่าเหตุผลก่อนเหตุผลที่หนึ่งครับลูฟี่มาทุก หนึ่งจุดห้า ปีโอเคอันดับแรกก็คือว่าฟี่เนื้อสี่ปีต่อมาโอ้พูดผิดสามครับสามปีเนาะอันดับต่อมาก็คือลูฟี่นิกะ มา สี่จุดห้า ปีนั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นใช่ครับผมหกปีเป๊ะเลยเนี่ยคือครบรอบครึ่งปีครึ่งโดยเฉลี่ย ลูฟี่จะมาเป็นร่าง อี เอ็กซ์ หนึ่งตัวนั่นเองครับนี่คือเหตุผลที่หนึ่งนะซึ่งไอเหตุผลเนี้ยผมเคยพูดไปแล้วอ่าอันนี้บอกกันนะผมเคยพูดไปแล้วนะก่อนหน้านี้ผมได้ลงคลิปไปแล้วว่าตัวละคร อี เอ็กซ์ ที่มันเป็นไปได้ที่มันจะมาแล้วผมก็บอกว่าลูฟี่นิกะคือหนึ่งในนั้นแต่ว่าเป็นเบอร์สองโอเคอันนี้คือเหตุผลที่หนึ่งนะเอาล่ะอันดับต่อมาครับอีกเหตุผลหนึ่งซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้หรืออาจจะไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวผมมาย้อนให้ละกันเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีในส่วนของตัวละครสี่ดาวเข้ามาย้ำสี่ดาวเพื่อนๆจำได้ไหมเอ่ยสี่ดาวที่มันมาเมื่อสัก สองสาม เดือนที่แล้วอะครับแป๊บเดียวเอง เฮเมโปหลังจากมันมาครับตัวละครอะไรมา ครับกราฟถูกต้องครับแล้วแอสลาสล่ะ อืมแอตลาสเดี๋ยวมีคนงงแอตลาสเกี่ยวอะไรกับลูฟี่วะก็คือว่ามันอยู่ในแก๊งและกลุ่มเดียวกันตอนที่อยู่กับลูฟี่ถูกไหมเพราะว่ามันช่วยเหลือกันเพื่อรับมือกับตัวละครล็อบรุจิ นี่แหละครับคือเหตุผลที่สองครับเนื่องจากว่าถ้าตัวละครแอตลาสมาถามว่าด็อกเตอร์เวกพังไอหัวที่เป็นแอปเปิลน่ะมันจะเป็น อี เอ็กซ์ อ่ะถามผมเนี่ยมันก็คงยังไม่ใช่หรอกแต่ว่าถ้าหากเราเอากลุ่มเอ่อเวกพังเนี่ยถ้าเอากลุ่มในเวกพังนะมันมีตัวไหนบ้างซึ่งผมมองว่าแม่งไม่มีเลยถูกไหมชากะไม่มี skill ไม่มีอะไรเลยหรือเอ่อด็อกเตอร์จะจะให้มันทำอะไรอ่ะมันมันก็ไม่มีใช่ไหมหรือเป็นหุ่นกระป๋องแม่งก็นอนอยู่มันไม่มีเลยเว้ยดังนั้นผมเลยมองว่าถ้ามันก๊วนเดียวกันอ่ะและมี skill และออก skill ไปแล้วและที่สามารถเป็น อี เอ็กซ์ ได้ลูฟี่ครับนั่นคือเหตุผลที่สองนะครับอันนี้คือเหตุผลที่สองแล้วนะโอเคนะอันดับต่อมาครับแล้วทำไมถึงมองว่าแม่งไม่เป็นซาโบะอันเนี้ยเมื่อกี้สองเหตุผลผมให้ไปแล้วครบนะครับทำไมคิดว่าเป็นลูฟี่เนาะ อีกเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมไม่ใช่ซาโบะแล้ววะ อ่าขอย้อนในส่วนของวาเลนไทน์ก่อนวาเลนไทน์เนี่ยเมื่อสองปีที่แล้วพุดดิ้งมา ตัวละครปิดท้ายคือโซโล ชัดเจนยังโอเคปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วก็คือแครอทปิดท้ายคือโรเจอร์คือแม่งไม่เกี่ยวกันเลยเพื่อนๆเข้าใจป่ะมันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันเลยดังนั้นหมายความว่าไอ้ตัวละครวาเลนไทน์ ทุกครั้งที่มา ไม่เกี่ยวข้องกับตัวที่สามแต่มันอาจจะเกี่ยวข้องกับตัวที่สี่ชัดเจนยังสี่กับห้าอะไรในนั้นมันอาจจะเกี่ยวนะย้ำอาจจะนะครับไม่ได้หมายความว่ามันจะมานะ โอเคทีนี้เดี๋ยวคุยกันว่าไอตอนที่ผมบอกว่าอ่าตัวละครพุดดิ้งใช่ป่ะโซโลมา เอาไว้ชัดตรงนี้ก่อนนะอ่ะพุดดิ้งมาโซโลมาจบที่ตรงนี้ก่อนนะครับอ่ะอันดับต่อมาเดี๋ยวบอกอีกเพราะว่ากลัวกลัวตามกันไม่ทันนะเพราะว่าสำหรับคนที่เพิ่งเล่นก็ต้องบอกเขาหน่อยนะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่ไม่รู้กับเราเนาะโอเคส่วนแครอทเนี่ยมันเป็นสีขาวปิดท้ายด้วยเลเจอร์ก็คือดำดังนั้นหมายความว่าตัวละครต่อไปอ่ะตอนเนี้ยอ่าไอตัวอะไรนะโคอาล่าเนี่ยเป็นสีดำดังนั้นหมายความว่าตัวละครที่จะตบดำคือเขียวน้ำเงินและแดงเอาละทีนี้เดี๋ยวผมมาวงเล็บอีกทีว่า ผมน่าจะนะคิดน่าจะเป็นสีแดงเหตุผลก่อนทำไมมีสองเหตุผลครับหนึ่งก็คือว่าในส่วนของโคอาล่าเนี่ยมันมาเป็นสีดำพอสีดำมันแพ้สามสีถูกไหมพอมันแพ้สามสีเนี่ยผมเลยมองว่าเออมันมันก็น่าจะหนึ่งหนึ่งในนี้แหละสามสีอ่ะหนึ่งในนี้แหละเพราะว่าไอเนี่ยมันเป็นดำไงเห็นไหมเอาละแล้วทำไมคิดว่าเป็นแดงเพราะคุซันแม่งเป็นเขียวครับดังนั้นเนี่ยเขียวแพ้แดงหมายความว่าตัวละครสีแดงอาจจะได้กลับมาเฉิดฉายใน meta นี้นั่นเองนะครับและคิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของลูฟี่ด้วยคือตอนนี้ผมย้ำไปตรงนี้เลยเดี๋ยวมีคนบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวแต่ละครคุซันเนี่ยเลือดเหลือหนึ่งแล้วไม่ตายนะโอเคผมก็จะบอกว่านิกะทำไม่ได้หรอโอเคสมมุติว่าเรา skill ที่หนึ่งไปแล้วไอเนี้ยคือหมัดวานอนไปแล้วครั้งครั้งแรกอะหมัดวานอนปึ๊กไปแล้วจบ ครั้งที่สองอะมันเหยียบ ลงมาถูกไหม ถ้าหากเปลี่ยนไอ skill ที่เหยียบเนี่ยเหมือนแชงจะเป็นยังไงก็หมายความว่าเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมตายหาทุกตัวเลยและที่มันน่ากลัวมากกว่านั้นแม่งทะลุสิ่งกีดขวางด้วยก็คือกระทืบมีเหมือนเดิมแต่กระทืบปุ๊บที่เพิ่มเติมคือหนึ่งทะลุสิ่งกีดขวางกับสองเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตายหาเลย นี่ยังไม่รวมกับว่าในธงศัตรูเห็นป่ะมันก็สามารถออกแบบได้เช่นสมมุติว่ามันต้องเป็นสายวิ่งแหละ อ่าสายวิ่งปุ๊บอยู่ธงศัตรูใช่ไหมแล้วก็ตอนที่โจมตีศัตรูอยู่ในธงศัตรูเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือตายหาเลยแต่นอกธงไม่นับแค่ในธงแต่ส่วนใหญ่โลกมันอยู่แต่ในธงถูกไหมถูกครับแล้วเราก็ไปนัวกันแต่ในธงอยู่แล้วตามปกติมันเลยใช้ได้ครับชัดเจนยังแล้วมันเป็นยังไงต่อถ้าเป็นนิกะโอเคก็คือกราฟอาจจะโดนไปด้วยอ่ะพูดเลยคือ อ่าคุซันเนี่ยโดนแน่ตอบตรงนี้เลยโดนแน่ๆแต่ทำไมผมมองว่าอุ้ยแต่ถ้าเป็นนิกะกราฟอาจโดนด้วยนะทำไมโอเคหลายๆคนอาจจะงงเนาะ เพื่อนๆเคยเล่นตัวละครโรเจอร์ ไปใช้ในส่วนของตัวละครกราฟไหมไอตอนที่มันติด stun แล้วอ่ะเอ้ยพูดผิดเอ่อตัวละครแครอทพูดผิดเคยใช้ไหมแครอทเอ่อไอตัวสีขาวอ่ะ อ่าตัวนี้เมื่อเกาะกราฟแตกกราฟติดช็อตต่อนะโดนปึ๊กเกาะแตกปุ๊บชิวอ่ะชิวหายอ่ะติดสั่นเอ้ยติดช็อตต่อนะครับช็อตของแครอทเนี่ยเออมันติดนะเว้ยพอติดใช่ครับแม้ว่า cooldown อ่ะมันแป๊บเดียวมันหลุดหลุดเราไม่ได้ติดตรงนั้นเว้ยแต่หลังจากมันหลุดอ่ะ ก่อนที่จะหลุดอ่ะคุณ skill ต่อเนื่องอีกหนึ่งทีซึ่งภาพแม่งจะไม่ต่างกับตัวละครโรเจอร์เล่นเอสยามาโตะมันจะเป็นภาพเดียวกันเว้ย stun ปุ๊บ skill หนึ่งบึ้งตายเลยมันจะโดนมันหลบไม่ได้งงอ่ะเพราะว่าคุณโดน skill ไปแล้วก็คุณจะหลบยังไงคุณก็โดน skill หมายความว่าสอง skill เต็มดอกจบครับก็คือ skill แรกช็อต skill ที่สองกระทืบปึกตายเลยครับผมเลยมองว่าถ้าเป็นอย่างนี้มึงชิบหายอ่าแต่บอกกันนะว่าส่วนใหญ่เป็นการมโนนะครับย้ำกันนะว่าเป็นการมโนแต่มีความเป็นไปได้ซึ่ง เกมตอนนี้ถามว่าไม่มีหรอแน่นอนครับว่าตัวละครแชงค์มันทำมาแล้วตัวไหนก็ตามเลือดเหลือหนึ่งต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตายหาเลย เมื่อใช้ skill นะ skill ที่สองเนี่ยนะเห็นไหมอันเนี้ย trait เนี้ยผมว่ามันจะอยู่กับสายวิ่งตัวต่อไปเอาละทีนี้ก็คือหมายความว่ารอบนี้ตัวสีดำมาแค่ตัวเดียวใช่ไหมใช่ครับคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นละและตัวละครที่อ่าสีที่กลับมาคิดว่าน่าจะเป็นแดงเพราะว่าหายไปนานเลยคือแม่งออกจากสารระบบไปเลยอะเลยคิดว่าสีแดงน่าจะกลับมานะตอนนี้แล้วถามว่านิกะผมพูดตามตรงนะ กินกับอะไรก็อร่อย สีไหนก็ได้อร่อยอร่อยทุกสีอะจริงๆคือมึงไปซับได้แน่ๆส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือไปเป็นลุ้นเหรียญและกันนะครับโอเคอันนี้คือเหตุผลที่ว่าทำไมซาโบถึงไม่มาเอาละทีนี้ขอตอบอีกนิดหน่อย คลิปนี้คือไม่เกี่ยวกับโคอาล่านะมาเดี๋ยวเราคุยต่อก็คือว่าในส่วนของเหรียญอีเวนต์ครับหลายๆคนมองว่าเฮ้ยเนี่ยเหรียญอีเวนต์ซาโบซาโบดีดนิ้วยังไงก็ซาโบคือผมบอกว่าไม่เกี่ยวอ่าเหรียญอีเวนต์เนี่ยแม่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยเว้ยมันไม่มีอะไรเลยครับมันอยู่ถึงสิบเจ็ดวันอ่ะสิบเจ็ดวันถามว่ามีผลอะไรที่มันสำคัญหรือเปล่าทีนี้เราก็ลองมาย้อนดูสิบเจ็ดวันที่เหลือนะครับที่เหรียญมันจะยังอยู่ก็คือตู้คุซันอ่ะออกไปแล้วเอ้ยยังยังไม่ออกเกือบออกหมายความว่ามันจะมีเหรียญอื่นๆมาอีกก็ได้มันมันไม่มีอะไรสำคัญเลยครับในรอบนี้นะเนี่ยคุณลองดูดิสิบเจ็ดวันอ่ะมีอะไรที่มันสำคัญบ้างอ่ะ ไม่มีนะแค่แค่โคล่าออกพอดีก็จบแค่นั้นก็ตามตู้อันนี้คือไม่มีอะไรเลยเว้ยแม่งแค่ตามตู้เฉยๆเลยแค่นั้นเลยครับและตัวละคร อี เอ็กซ์ ตัวนี้จะมาเมื่อไหร่เอาผมตอบเลยนะ สิบห้าถึงยี่สิบ โดยเฉลี่ยประมาณนี้คือมาแน่หมายความว่าคุณมีสิทธิ์ได้สองเด้งคำตอบก็คือใช่อันนี้คือใช่แน่ๆแล้วแต่คุณจะได้สามเด้งหรือเปล่าตอบไม่ได้เอางงอีกมึงสามเด้งจากไหนสมมุติว่าอ่าตอนนี้ผมแทงว่าเป็นนิกะแล้วนะเป็นลูฟี่นะสมมุติว่าไอ้ตู้นี้แม่งเป็นลูฟี่แล้วกันผมสุ่มลูฟี่ปุ๊บสมมุติพันเพชรออกแล้วผมไม่สุ่มโคอาล่าต่อเนี่ยสองเด้งหลังจากนั้นผมไม่สุ่มคุซันต่อสามเด้งแต่ถ้าสุ่มคุซันเพชรไม่พออาจจะต้องเติมบัตรแดงนะแต่คำว่าบัตรแดงในที่นี้คุณได้ทีสามเด้งเลยนิกะคุซันแล้วก็โคอาล่าแต่บอกแล้วนะคุซันไม่เอาก็ได้เพราะว่าเป็น sup ไม่ได้เล่นได้แค่ main และ main ก็ไม่ได้จัดจ้านขนาดนั้นมันไม่ได้จัดจ้านตอนเหมือนยุคเอ่อน้องงูมาหรือว่าในส่วนของยุคไคโดโล่ที่ buff มามันไม่ได้จัดจ้านขนาดนั้นแต่มันเป็นตัวละครที่สามารถรับมือได้กับหลายๆตัวนะ meta นี้หลายๆตัวเลยยกเว้นล็อบลุจิจากที่ผมมองนะ เออเอาแบบขาดขาดเลยอ่ะน่าจะแค่ล็อบรุจิส่วนที่เหลือเนี่ยคือแม่งรับมือได้หมด แค่นั้นเองคือหลักๆอ่ะคุซันมันออกแบบมาเพื่อฆ่ากราฟแต่ตัวอื่นแม่งโดนไปด้วยประเด็นที่น่ากลัวที่สุดเลยอย่างที่บอกไปตอนนี้คือถ้าลูฟี่เบอร์สองมาจริงๆชิบหายผมบอกเลยชิบหายในที่นี้คือคนที่ไม่มีเพชรอะชิบหายเพราะว่าคุณอาจจะไปสุ่มกราฟสุ่มคุซันจนเพชรคุณไม่เหลือแล้วไอเนี่ยถ้ามาเนี่ยคิดว่าจะไม่ meta เหรอ แน่ๆผมบอกเลยแบบแน่ๆแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนิกะทั้งทีอ่ะมาแล้วคุณแน่ใจนะว่าคนจะไม่สุ่ม เต็มเซิร์ฟครับมันจะกลับมาเป็นนิกะ Bounty Rush อีกหนึ่งรอบนั่นเองนะครับก็ที่เดี๋ยวผมให้เหตุผลไปทั้งหมดแล้วนะครับและคิดว่าแทงณตอนนี้น่าจะเป็นลูฟี่นิกะนั่นเองนะครับจริงๆเอ่อเดี๋ยวมีคนงงว่าแล้วหนวดดำกูจะไม่มาเลยเหรอก็อาจจะมาตอนครึ่งปีแทน สลับนะครับแค่นั้นเองแต่มามาไหมมาแค่ว่ามาช้ามาเร็วแค่นั้นเองอาจจะมาตอนนี้เลยก็ได้หรืออาจจะมาครึ่งปีก็ได้แต่ที่เหลือผมบอกเหตุผลไปทั้งหมดแล้วว่าทำไมแล้วเพราะอะไรส่วนทำไมหนวดดำถึงไม่มาก็บอกไปแล้วว่ามันเป็นกลุ่มเดียวกับคุซัน กลุ่มเดียวกัน แม่งไม่มีแม่งคือมันไม่มีทางมาได้อะและแถมยังไม่รวมกับว่าอยู่เกาะเดียวกันกับเอ่อไม่ต่อสู้กับกราฟอีกคือผมมองว่ายิ่งยากมากๆอ่ะที่หนวดดำมันจะมานะ แล้วส่วนซาโบะเมื่อกี้บอกไปแล้วก็คือในส่วนของโควาล่ามาดังนั้นสองตัวละครเนี่ยผมตัดทิ้งไปเลยเดี๋ยวผมพูดอย่างนี้บางคนอาจจะแบบมึงนี่แม่งคือผมตอบจากสถิติตัวเกมนะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมอยากให้หนวดดำมาส่วนตัวนะอันนี้คือแบบถ้าเอาความเห็นแก่ตัวตัวเองนะ มึงมาเหอะหนวดดำอันนี้คือความเห็นแก่ตัวแล้วนะแบบไม่ได้เทียบอะไรเลยนะความรู้สึกกูอยากได้หนวดดำตอนนี้นะหนวดดำมาซะแล้วก็ครึ่งปีอ่ะ นิกะค่อยมาส่วนตัวอยากให้เป็นอย่างนั้นแต่ถ้ามันจะสลับโอเคไม่มีปัญหาตัวไหนก่อนก็ได้เพราะสุดท้ายก็แค่ช้าเร็วแค่นั้นเองอ่ะคลิปนี้สรุปเป็นประมาณนี้ก็แล้วกันส่วนเพื่อนๆมองเห็นว่าเฮ้ยไม่แอดผมว่าอันนี้ว่ะตัวอื่นบอกเหตุผลแบบที่ผมพูดตอนนี้เฮ้ยผมว่าเป็นตัว A นะเพราะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไล่มาเลยเออเป็นเหตุผลประมาณนั้นคุยกันนะ